มิสเตอร์หมึกคลิปวิดีโอนี้ครับผมไม่ได้เข้านานครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆคลิปนี้มีตัวเทพมารีวิวให้กับทุกคนดูนะครับนั่นก็คือ King Jellyfish นั่นเองครับผมตัวนี้มันเป็นตัวจากของรางวัลตรงนี้เลยนะครับจำนวนการออกณปัจจุบัน 560 นะครับผมเพื่อนๆแถมมี Shiny Wombo ด้วยนะถ้าใครได้นี่คือดวงดีมากๆอ่ะ1ใน 50,000 หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าออกครบ 50,000 ตัวแล้วจะไม่เอามาให้สุ่มกันอีกหรืออะไรยังไงอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถของเขากันก่อนกันละกันนะครับเพื่อนๆในส่วนของ status นะครับ damage เริ่มต้น 6,664 ครับผม cooldown 1.5 รัศมีการโจมตี 39 เป็นประเภท spawn ด้วยน่าสนใจมากๆกับ King Jellyfish นะครับผมได้มาจากน้องใหม่เลยนะครับน้องใหม่คนนี้ให้ยืมมานะครับผมขอบคุณมากๆนะครับเราไม่ต้องไปสุ่ม buff เพิ่มนะเพราะว่า buff เขาดีอยู่แล้วนะครับนี่คือ secret ตัวแรกของเกมที่เป็นประเภท spawn นะครับจริงๆผมว่าน่าจะเป็นประเภท spawn ที่เป็นตัวแรกของเกมนะครับผมโอเคเราคูณ 5 ไปเลยนะทุกคนไหวไหมไหวอยู่ของน้อง 5 ดาวนะครับโอ้โห buff ดีซะด้วย 2 in 1 ในตัวเดียวนะครับผมขอวางตัวฟาร์มแล้วก็อัปเกรดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวจะเรียกเขาออกมาใช้งานให้ดูกันนะครับโอเคอัพ max แล้วนะครับผมตัวต้นเกมครับเรามาดูความสามารถของ King Jellyfish กันครับถ้าเทียบกันกับพี่หมี damage แล้วก็ cooldown เนี่ยต่างกันนะครับผมแต่ว่ามันแตกต่างกันตรงประเภทนี่แหละประเภทมันน่าสนใจนะครับผมวางไว้ด้านหน้าได้ไหม จะได้เห็นความสามารถกันแบบชัดๆตั้งแต่ต้นเลยนะครับผมอ่ะผมวางไว้ด้านหน้าตรงนี้นะครับใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน 2,250 นะครับผมเพื่อนๆนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีนะครับ โอ้ แบบนี้เลยเหรอ oh my god เป็นการปล่อยแมงกะพรุนออกมานะครับผมแล้วก็แมงกะพรุนนี่คือไม่มี HP นะครับอ๋อแต่ว่ามันจะอยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับผม การตีของเขามันเป็นแบบ full AOE นะเพื่อนๆเนี่ยสังเกตดู เฮ้ยมันตีเลยไหมอ๋อมันตีเลยคือทำ damage ด้วยแล้วก็ spawn ด้วยนะครับผมทำ damage พร้อมกับ summon นะเพื่อนๆอันนี้เจ๋งมาก แล้วก็ตัวที่เขา summon ออกมาเนี่ยคือด้วยความที่ว่ามันไม่มี HP มันตีไปเป็น damage เอาแล้วก็จะอยู่ได้เป็นวิวินะครับผมอยู่ได้แป๊บนึงอ่ะเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับว่ามันอยู่ได้กี่วิเดี๋ยวผมอัปเกรดให้ดูก่อนนะครับจากเวล0ไปเวล1นะครับใช้เงินในการอัปเกรด 2.81K ครับจาก1ไป2ครับ 3.37K จาก2ไป3 4.5K จาก3ไป4 5.62K จาก4ไป5 6.75K ครับผมและเขาจะ max อยู่ที่เลเวล5นะครับ damage ครับผม 13,326 ครับ cooldown 1.3 รัศมีการโจมตี 52 รัศมีการโจมตีเนี่ยถือว่ากว้างมากนะครับผมพอๆกันกับไซบอร์กแพลงต้อนเลยน่าจะเท่ากันเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยวางไซบอร์กแพลงต้อนนะครับเรามาดูความสามารถของเขาก่อน limit การวางก็ตาม secret ทั่วไปครับ1ตัวเหมือนเดิมยังไม่เจอตัวไหนวางได้2ตัวเลยนะเว้นแต่ว่าเพื่อนๆจะได้ buff psychic กันนะโอ้โหน้องรู้งานด้วยครับน้องขายตัวทิ้งหมดเลยนะครับผมปล่อยให้ King Jellyfish โชว์เดี่ยว ดีมากเลย จะได้เห็นความสามารถเขาชัดๆนะครับ เพื่อนๆดูดิ Full AOE บวก summon นะครับผม OP แบบสุดๆอ่ะ มันไม่ขนาด Full AOE นะผมว่ามันแบบคล้ายๆ splash มากกว่าด้วยความที่ว่า ถ้าเราจะนับจริงๆเลยคือเหมือน damage กระจายมาประมาณตรงนี้มั้ง ประมาณแบบไอ้เส้นสีม่วงๆที่เพื่อนๆเห็นนะรอบตัวนะครับ มันไม่เต็มวงเหมือน Full AOE แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าดีนะครับผม ปล่อยแมงกะพรุนออกมากี่ตัว ทุกคนได้นับไหม ใครจะไปนับวะ <laughs> ใครนับทันนี่ก็เก่งแล้วนะครับผมรอบนึงกี่ตัวเฮ้ยผมอยากรู้เพื่อนๆเดี๋ยวขอนับกันแล้วกัน อ่ะดูสิตูมโอ้โหนับไม่ทันมันมีมอนออกมา ตูม1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค9ตัวไหม เดี๋ยว1 2 3 4 5 6เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9น่าจะ9ตัวเนาะถ้าผมนับพลาดยังไงเพื่อนๆอย่าว่ากันนะครับคูณ5ต่อครับผมไปเลย มันจะต้องมีตัว boost นะครับเสียดาย เราไม่มีอะไรนะ jellyfish นะครับผมมาเสริมให้กับเขา buff jellyfish อะเพื่อนๆนี่สินะราชาแห่งท้องทะเลที่แท้จริง King Jellyfish ครับผม damage นั้นเป็นเพียงภาพลวงตาแต่ความสามารถต่อมา OP สุดๆกับการ summon ครับ ผมไม่รู้ว่าตัวที่เขา summon ออกมาเนี่ย มันทำ damage เท่าไหร่แต่ว่ามันแทะเลือดศัตรูแรงมากนะครับผมด้วยความที่ว่ามันเยอะแล้วมันแทะแบบรัวๆเลยอะนะครับไอ้ damage 13,000เนี่ยแล้วก็ cooldown 1.3 นี่คือต่อการทำ damage แล้วก็ต่อการ summon ด้วยนะเพื่อนๆแต่ว่าไอ้ที่ summon ออกมาแล้วมันค้างไว้แล้วมันก็ไปแทะมอนได้ต่อเนี่ยอันนี้เป็นอีก damage หนึ่งนะมันเหมือนมีแบบ damage ซ้อนอยู่ในตัวก็คือ damage ตัว summon แล้วก็ damage ของตัวเขาเองต่างหากอย่างนั้นนะครับผม โหดโหดมากดูดิ ไม่มีตัวไหนหลุดเลยนะครับอันนี้วางแค่ตัวเดียวนะเนี่ย มีหลุดมาประมาณตรงเนี้ยแต่ว่ามันก็โดนแมงกะพรุนตามแทะจนตุยเย่อยู่เหมือนเดิม <laughs> โหดจริง King Jellyfish เดี๋ยว wave ที่ 25 มันจะมีบอส King Jellyfish ออกมาใช่ไหมเฮ้ย ไม่ดิบอสใหญ่คือไซบอร์กแพลงต้อนนะครับ เพื่อนๆคอยดูนะไซบอร์กแพลงต้อนเจอกับฝูงแมงกะพรุนน้อยนะครับผม <laughs> ลุมแทะ ดูซิว่าบอสจะตุยเย่แม้ตัวเดียวนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้วางพี่หมีเลยนะ ยังไม่ได้เทียบพี่หมีให้ดูนะครับ แต่ความสามารถขนาดนี้คงไม่ต้องเทียบแล้วนะครับผมมันกินขาดครับเพื่อนๆ wave ที่ 24 แล้วนะครับ wave สุดท้ายครับผมมาเริ่มมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย King Jellyfish เหมือนกัน แต่นั่น King ตัวปลอม King ตัวจริงอยู่นี่ไซบอร์กแพลงต้อนยังไม่ใช่บอสใหญ่ครับผม รู้สึกว่าความสามารถ แมงกะพรุนที่ summon ออกมาเนี่ยมัน stack กันได้ด้วยนะเพื่อนๆนี่ไงนี่ไงบอสใหญ่บอสใหญ่หลุดไหม ไม่หลุดว่าเจอฝูงแมงกะพรุนลุมแทะครับผม <laughs> ผ่านได้แบบง่ายดายส่ง quest ครับผมเพิ่งถึง quest ที่ 2 เข้าไปถึงไหนตอนไหนแล้วเนี่ยโอ้โหสัปดาห์ที่ 2 3 เขาน่าจะมาถึงสัปดาห์ที่ 3 เสร็จกันหมดแล้วพร้อมสู่สัปดาห์ที่ 4 ส่วนเรานั้นยังอยู่ 1 อยู่นะครับ ไม่ได้เก็บ quest เลย ต่อไปผมต้องไปเล่นจากไหนวะเนี่ย Jellyfish เหรอ Audio Tab 5 อันจาก Jellyfish Fields มันอยู่ตรงไหนครับผม <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับผมว่าถ้าเรามีในส่วนของ King Jellyfish แล้วก็ไปลง challenge ตรงเนี้ยเพื่อนๆ ผ่านได้สบายเลยนะครับผม challenge ยังไม่เอาออกใช่ไหม อยู่ไหม ยังอยู่นะครับผมคิดว่าแต่ผู้พัฒนาเอาออกไปแล้วนะครับ ใต้น้ำตกตรงนี้ ความท้าทายจะง่ายทันทีตราบใดที่มี King Jellyfish ครับ OP สุด